วันนี้เราก็จะมารีวิวData Pack saitama ไอเด Data Pack saitama กันนะฮะ กับคุณกายนะ คุณกาย
อ่า
ก็วันนี้ก็จะเป็นอยู่กับ saitama นะ และอะไรเนี่ยทำไมมีสลามตามผมด้วยวะ
ไม่รู้สิแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีสลาม
<laughs> อันนี้ก็จะมี3ช่องนะฮะ ช่องแรกก็จะเป็น Serious Series ก็คือหมัดเอาจริงฮะ หมัดเอาจริง
ต่อยทีโลกไปรูพุน
อ่าฮะอ่าฮะใช่ส่วนอันที่สองก็คือ
ต่อยเลยบูมต่อยเลย
normal series ก็คือหมัดธรรมดาฮะ ส่วน ช่องที่สามก็คือ
วิกซีรีส์เป็นหมัดที่อ่อนแอที่สุด
weak series หมัด อ่อนเออฮะ เนี่ยอันนี้คือ weak series นะ อุ้มก็จะประมาณนี้ก็จะต่อยแบบไม่เกิดอะไรขึ้นก็แค่ทีเดียวตาย ส่วนอันที่สองก็จะแบบนี้ฮะ เดี๋ยวพาไปดู ก็ ปุ้ม ตุ้ม
อู้
อุ้ย
เท่
ก็จะประมาณนี้โอ้พอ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  ก็จะประมาณนี้ฮะ
ต่อไปหมัดมาสุดท้ายเพื่อนมาสุดท้าย
มาสุดท้ายก็จะเป็นโอ้โห
บอกเลยโคตรโหดโคตรแรง
นะฮะ
ต่อยทีโลกไปรูพุน
ต่อยทีโลกเละอ่ะ ก็
นี่ไง หมัดเอาจริง
ดู มาเอาจริง
ลองต่อยดิ ต่อยเลยต่อยเลย
แล้วไอ้บอสนี้ก็ถ้าเกิดกดยิปแล้วกดกระโดดนะฮะ ปุ้ม
What the fuck จะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง กระโดดโคตรสูงเลย โอ้สูงเกินใจเย็น
เมื่อกี้เราเห็นเองลอยได้ป่ะ
ก็จะประมาณนี้นะ
เท่
ก็จะไล่ระดับไป ประมาณอ่อน ปกติ
normal แม่งก็โคตรสูงแล้วนะ
แล้วก็เอาจริง
ซีเรียสแม่งสูงกว่า
ก็ถ้าเกิด weak series ก็จะแบบกระโดดแบบ จิ๊บจอยอ่ะ คือกระโดดแบบ ปกติอ่ะไม่ใช่ปกติ
เอ้ย
คือกระโดดแบบ
เพื่อน
อ่อนๆนะ
เราลอยไปดาวอังคารแล้ว
เนี่ย ก็วิธีการ craft นะฮะ ก็จะเป็นชุดอันนี้นะ พวกชุดก็จะประมาณนี้
แค่ครับชุดเราก็ได้พลังมาแล้วไม่ต้องไปฝึกอะไรเลย
แค่ craft ชุด ไม่ต้อง craft หมวกแค่นี้ก็ได้พลังแล้วอันนี้แหละ ก็กางเกงก็จะเป็นสีแดง ส่วนเสื้อกับกางเกง เอ้ยรองเท้าอ่ะเป็นสีแดง ส่วนเสื้อกับกางเกงอ่ะ จะเป็นสีเหลือง ได้แล้ว ต่อยกันไม่ตายด้วย
เธอต่อยแม่งไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสลามเนี่ย
สลามสลามสลามมาจากไหน
สลามมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
ต่อยทีสลามมา What the fuck ไม่สลามลอยได้วันจะเฮ้ย
สลามลอยได้
งงมากเลย
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ย นี่
อากาศเลยเอ้ยเอ้ย เอ้
นะฮะ
ยบ้า ดืดดืด
ไอ้เหี้ยกูตกโลก
ดืด ไอ้เหี้ย
ตกโลกตาย
กูตกโลกตายเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
บูมเมนถอดชุดแล้วใส่ใหม่มันเป็นบั๊กให้ถอดชุดแล้วใส่ใหม่เราจะได้รับพลังมาเหมือนเดิม
เหรอเออใช่
หนึ่งนะ
อะ
เดี๋ยวก่อนพลังหายไปไหนวะเฮ้ย
เดี๋ยวพลังหาย อุ้ยกูเจ็บเลยแก
มันตาย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพลังไม่มา บูม
พลังบั๊ก
พลังมันไม่มา อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย โอ้เลือดเหลือครึ่งหลอด
พลังมันหายไปไหน
เดี๋ยวอันนี้ซิแทนกูหายไปไหน
เฮ้ยแม่งกระตุกกระตุกขั้นสุดอัลติเมทไลท์
ไม่มีป้องกันแต่มึงมีแบบ ตีไอ้เชี่ยแล้วมันจะเป็น saitama ยังไงวะไม่มีป้องกันไม่มีหา
แต่ลองรับคือตัวเองตายดิ
เออครับ
ลองใส่ใหม่ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้มันไม่ป้องกันให้ว่ะ
ทับ OP เราหน่อย
มันคือเหี้ยอะไรวะ ฮะ
Oh my god what the fuck
มันไม่ป้องกันให้อ่ะแต่มีพลังหมัด
เออคืออะไรวะ
ก็ดูอยู่นี่
เนี่ยขนาดกินยังแหลกอะ ดูดิ
<laughs> สงสัยมันแหลกแน่นอน1,000,000%ลื่นจัง
อะไรเนี่ย เดี๋ยวทับ OP เราหน่อย มาตอนนี้ทำใหม่วิธีทำก็จะประมาณนี้ฮะ
ไอสัตว์สีแดง ไม่มีสีแดง
นี่
สีแดงไม่มีเดี๋ยวก่อนหาสีแดงก่อน
จริง แล้วก็
วัดจากซากสีแดง
รองเท้าก็จะเป็นสีแดง โอ้มาแล้วมาแล้ว
เจอแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
นะฮะ
โอเคแสดงว่าต้องทำใหม่แต่ว่าตอนที่เราเล่นคนเดียวอ่ะมันไม่ต้องทำอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวครับอ่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วเออห้ามตายแล้ว
โคตรเจ๋งอะโคตรเจ๋งอะ
แม่งต่อยโลกทีโลกระเบิดตุ้ม งงแดกเลย
โอ้ยสูงไป
วะ
นี่ฮะ วิกซีรีส์
ว้าว
ว้าว
เอ็งมาโผล่นี้ได้ไง
นี่อึฟ บึ้งอุ้ยอุ้ยกูแหลกเลย
เอาสิ เหี้ยกูพุ่งมาโคตรไกลเลยโอ้
ไหนวะเว้ยใจเย็นใจเย็น เชี่ยมันพุ่งแรงเกิน
ว้าย โอ้โอ้ อ่ะ
แม่งพื้นที่พังหมดไอ้สัส
มันคือหมัดธรรมดาแต่ความแรงมันไม่ธรรมดาเว้ย
เออฮะเออฮะใช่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 
มันเขียนว่า normal serious
ซีเรียส
เป็นการซีเรียสระดับธรรมดา โอ้
อิสัสดาติชิ นาชิเด
เออลองไปตบ
ปู ม
บูมบูมไปตบมังกรกันไหม
ได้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 เดี๋ยวไปตบมังกรกันนะฮะ
ว้าวบูม
ว้าวตอนนี้ก็อยู่นรกนะฮะ
เจนนรก
ซีเรียสโอ้ย
ไอ้เชี่ยกูตกโลก
กูตกแล้ว ไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้ก็มาถึง
ไปหามังกร
<laughs> โลก Ender Dragon นะฮะ ตอนแรกก็ประมาณตายประมาณ2 รอบเพราะว่าแม่งกระโดดไปแล้วแม่งปิวตกแบบตาย <laughs> เนี่ยนี่ก็
เดี๋ยวเราขึ้นไปในบนนั้นดีกว่าไปทำลายนี่ดีกว่าทำลายอะไรวะเสา
ปิวปุ้มไปโอ้
ตายแล้วเหรอ
What do you mean
มังกรตายเหรอ
ฮะมังกรตาย
วัส วัตสันเอาจริงดิ
ฮะ
สลามสลามสลาม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสลามเนี่ย
เอ็กเซ่วัตฟักเกอร์
มันบั๊กของเกมนี่ นี่เดี๋ยวผมก็จะประมาณทำลายเบลล็อกแล้วกลับบ้านไม่ได้กันฮะ <laughs> อันนี้ก็จะประมาณเสาหนึ่งฮะเราลืมไป โอ้โหแหว่ง
เอ็กเซ่ เฮ้ยทำไมเราต่อยไม่ได้วะ
โอ้โหแหว่ง
นี่ไงต่อยได้แล้ว
โอ้ย
โอ้โห เหี้ยโคตรแรง
อ้าวกูต่อยอากาศไม่ได้
เออ เออเราต่อยอากาศไม่ได้วะเราต้องต่อยพื้นอ่ะ
บูม โอ้ยมันสูงเกิน
เท่เรามาแล้วโอ้เหี้ยไม่ลงด้วยโอ้โคตรแม่นเลย
Do you mean? Do you mean serious part? What do you mean?
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
นี่หมัดอ่อนแอ
มันไม่ค่อยมันเลยเราต้องสู้เออ
หมัดอ่อนแอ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 มาดิ ไม่มันเลยอ่ะ ไม่มีมังกรอ่ะ
มังกร
มา
มังกรมันไม่บินอ่ะ
มา มาดิ มาดิ เออ
ตายเยสมอเด้ง
<laughs> เอาไปไหนแล้วนั่นน่ะ ตายแล้วเหรอ จากนี้ ก็มันก็ประมาณนี้นะฮะโคตรโกงเลย
แล้วสลามอะไรมันซ้อนกันหลายหลายตัว
โอ้ เอ้ยพอเท่าหายพอเท่าหาย
ดูแลล็อกดิ
พอเท่าหายเลย
นี่แหละ
ว้าว
ไปกลับโลกเลยว่ะ
มากลับเถอะกลับเถอะ
เฮ้ motherfucker โอเคเรากลับโลกแล้ว
โอ้ ฮะมันทะลุมาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะฮะ
เฮ้
ก่อนกลับก็จะประมาณนี้
แม่งโคตรเถื่อนไปขาย
เอฟเฟกต์หายมาเหอะ ก็ประมาณนี้แหละแค่นี้แหละบ๊ายบาย
เออ